สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับสำหรับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรแล้วในตอนนี้ลินวันเอ๋อก็มีใจสั่นสะท้านขึ้นมาลินวันเอ๋อนั้นทราบว่าฟ่านเสียนหลังจากกลับมาบ้านก็รักษาความสงบนิ่งเอาไว้แต่แท้จริงแล้วฟ่านเสียนนั้นเกิดความโกรธแค้นถึงขีดสุดลินวันเอ๋อรินน้ำชาถ้วยหนึ่งวางตรงหน้าของฟ่านเสียนแล้วจากนั้นก็กล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าลั่วๆยังอยู่ในสถานพยาบาลมิสู้ให้นางในกลับบ้านมาแล้วอย่าได้เผยโฉมถึงเบื้องนอกอีกหลังจากที่ลินวันเอ๋อได้กล่าวจบฟ่านเสียนก็สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่าตอนนี้ลั่วๆเห็นการรักษาในสำคัญกว่าสิ่งใดเรื่องนี้อย่าได้รบกวนนางให้ข้าจัดการเองเถอะหากเฮ่อเจิงเว่ยถือดีว่าฝ่าบาทสนับสนุนคิดไปใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็นอบน้อมต่อข้าหลังจากที่ฟ่านเสียได้กล่าวจบโยเจียจิ้นจูก็สับสนวุ่นวายขึ้นมาทันทีในตอนนี้โยเจียจิ้นจูคิดกลับบ้านเพื่อไปหาจิ้งอ๋องแล้วก็ต้องการให้จิ้งอ๋องสะสางเรื่องนี้จากนั้นโยเจียจิ้นจูจึงลุกขึ้นคารวะแล้วจากนั้นก็ได้ลากลับบ้านไปหลังจากที่โยเจียจิ้นจูได้กลับไปฟ่านเสียนกับลินวันเอ๋อได้สบตากันวูบแล้วจากนั้นลินวันเอ๋อก็ได้กล่าวว่าท่านกลิ้งกอกไปแล้วกลับจงใจกล่าวต่อหน้าโยเจียใหญ่ไม่ใช่บีบบังคับให้จิ้งอ๋องนั้นออกไปอาละวาดในวังหรอกหรือหลังจากลินวันเอ๋อได้กล่าวจบฟ่านเสียนก็สั่นศีรษะแล้วก็กล่าวว่าท่านอ๋องไม่ได้เข้าวังมาเป็นเวลานานข้านึกแทนพระองค์สองพี่น้องจึงบีบบังคับให้จิ้งอ๋องเนี่ยเข้าวังส่วนฝ่าบาทนั้นสมควรขอบคุณข้าเนี่ยถึงจะถูกหลังจากนั้นลินวันเอ๋อได้ขมวดคิ้วแล้วก็กล่าวว่าแต่จิ๋วจิ๋วเนี่ยทราบดีว่าท่านต้องไม่รับปากการแต่งงานรายนี้ฟ่านเสียพอฟังดังนั้นก็ถอนหายใจแล้วก็กล่าวว่า2 ปีนี้ฝ่าบาทโปรดปรานเฮ่อจงเว่ยเนี่ยจริงๆพระองค์หวังว่าข้ากับตึกตูฉาเอี้ยนจะสามารถอยู่ร่วมกันโดยสันติอีกทั้งเข้าใจว่าลั่วๆเมื่อไม่ชมชอบหลี่หงเฉิงก็สมควรชมชอบปัญญาชนผู้ยิ่งใหญ่เช่นเฮ่อจงเว่ยฝ่าบาทนั้นไม่มีเจตนาร้ายอันใดและในโลกนี้มีตัวอย่างที่เจตนาดีนั้นกลายเป็นเจตนาร้ายเนี่ยมากมายแม้แต่ฮ่องเต้ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถเนี่ยก็ไม่มีข้อยกเว้นฟ่านเสียนล่วงรู้จิตใจของฮ่องเต้แต่ฟ่านเสียนนั้นก็รับเฮ่อจงเว่ยไม่ได้เนื่องเพราะฟ่านเสียนไม่ชอบขี้หน้าเฮ่อจงเว่ยนั่นเองฟ่านเสียนจึงบัญญัติคำว่าปัญญาชนผู้ยิ่งใหญ่เนี่ยขึ้นมาแทนในตอนนี้ฟ่านเสียนได้ลูบศีรษะแล้วก็ลำคอของตนเองในตอนนี้ใบหน้าของฟ่านเสียนปราศจากเขาความโกรธแค้นอะไรอีกแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้กล่าวว่าฝ่าบาทกล่าวข่มขู่ข้าพระองค์คิดปกป้องเฮ่อจงเว่ยแต่ข้าตอนนี้ยังไม่คิดแตกหักกับในวังมีหนำซ้ำ2 ปีมานี้เฮ่อจงเว่ยพอพบหน้าข้าทำตัวเป็นหลานชายส่วนข้าก็ไม่อาจหาข้ออ้างลงมือได้หลังจากที่ฟ่านเสียนได้กล่าวจบหลินวันเอ๋อได้กล่าวว่าฝ่าบาทคิดให้ท่านกับใต้เท้าเฮ่อจงเว่ยอยู่ร่วมกันโดยสันติแต่คิดไม่ถึงว่ากลับกระทบถูกเกตที่ย้อนทวนของท่านฟ่านเสียนพอได้ฟังคำของหลินวันเอ๋อก็กล่าวว่าข้าไม่ใช่โอรสสวรรค์และไม่ใช่มังกรไม่มีเกตที่ย้อนทวนแต่เรื่องการแต่งงานของลั่วๆเป็นเหตุให้ข้าในเคลื่อนไหวใหญ่โตถึงกับดึงตัวราชครูคูเหอเนี่ยมายังหนันชิ่งหากฝ่าบาทนั้นเข้าใจว่าสามารถควบคุมชีวิตและสิ่งแวดล้อมของข้าพระองค์นั้นคิดผิดแล้วแล้วจากนั้นฟ่านเสียก็กล่าวประชดแดกดันว่าฝ่าบาทเล็งผลเลิศต่อการแต่งงานรายนี้แต่ข้าจะแข็งข้อจนถึงที่สุดพระองค์คงได้แต่ยกเลิกคำสั่งแต่ว่าความผิดฐานขัดราชโองการเนี่ยก็ไม่เบาและผู้ใดจะทราบว่าพระองค์จะตัดทอนอันใดของสำนักตรวจสอบหรือท้องพระคลัง ซึ่งความจริงแล้วในครั้งนี้ฟ่านเสียนได้เข้าใจผิดฮ่องเต้ฮ่องเต้ชิ่งแม้เป็นยอดคนอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินแต่พระองค์เป็นเพียงมนุษย์ปุถุชนพอทราบข่าวว่าลั่วลู่นั้นกลับสู่มหานครฮ่องเต้ก็ฉุกใจคิดขึ้นมาแล้วจากนั้นก็ทรงดำริว่าเฮ่อจงเว่ยจนบัดนี้ยังไม่แต่งงานฮ่องเต้จึงตะเตรียมจัดสมรสพระราชทานให้เฮ่อจงเว่ยเป็นชายหนุ่มที่ล่วงเลยวัยแต่งงานแล้วส่วนฟ่านลั่วลั่วก็ควรแต่งออกไปดังนั้นฮ่องเต้จึงรับสั่งดูว่าเรื่องนี้สามารถดำเนินการหรือไม่มีหนำซ้ำคาดคิดว่าอันจูสมควรล่วงรู้พระทัยของเจ้าชีวิตแต่มิคาดอันจือกับโต้เถียงในห้องทรงพระอักษรอย่างรุนแรงแต่ฮ่องเต้ก็ไม่ทรงถือโทษฟ่านเสียนที่เสียกิริยาต่อหน้าพระองค์แล้วนี่ก็ถือว่าพระองค์นั้นเมตตามากแล้วฮ่องเต้นั้นไม่เข้าใจว่าอันจือเป็นขุนนางตงฉินส่วนเฮ่อจงเว่ยก็เป็นขุนนางตงฉินทั้งสองตระกูลหลอมรวมเป็นทองแผ่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอันดีงามเหตุใดอันจือต้องโกรธแค้นถึงเพียงนี้หลินวันเอ๋อนั้นกล่าวไม่ผิดฮ่องเต้เป็นเจ้าชีวิตที่แข็งก้าวหากฟ่านเสียนอ้อนวอนขอร้องเรื่องราวอาจมีโอกาสผ่อนผันแต่ฟ่านเสียนนั้นกลับสวนกลับอย่างตรงๆแล้วนี่ก็ยิ่งเพิ่มความตั้งใจของฮ่องเต้ได้ยิ่งกว่าเดิมแล้วฮ่องเต้ก็ไม่ยินยอมให้ผู้ใดขัดขวางพระประสงค์ของพระองค์ต่อให้เป็นฟ่านเสียนที่พระองค์นั้นโปรดปรานมากที่สุดเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วในตอนนี้ข่าวตระกูลฟ่านกับตระกูลเฮ่อที่เตรียมเป็นทองแผ่นเดียวกันก็เผยแพร่ไปทั่วมหานครถึงแม้ในวังยังไม่มีราชโองการออกมาจากปากคำผู้ที่ทราบข่าวในวงในเรื่องนี้เป็นที่แน่นอนแล้วเหล่าขุนนางบุญบูก็เกิดความประหลาดใจขึ้นและเมื่อนึกทบทวนดูงานมงคลนี้ส่งผลดีต่อราชสำนักและฮ่องเต้นั้นก็มีสายพระเนตรที่ยาวไกลจริงๆแต่ทุกผู้คนนั้นล่วงรู้ว่าท่าทีที่ฟ่านเสียนมีต่อเฮ่อจงเว่ยและทุกคนนั้นก็ทราบว่าฟ่านเสียนต้องคัดค้านแต่ต่อให้ฟ่านเสียนไร้กาจกว่านี้ฟ่านเสียนก็เป็นเพียงขุนนางคนหนึ่งที่ยังไม่อาจร้ายกาจเท่าฮ่องเต้ฟังว่าหูตาเซียซื่อเดินเข้าตึกตระกูลฟ่านเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ฟ่านเสียนนั้นยอมรับเรื่องนี้และข่าวลือนี้ก็ยิ่งถูกเร่งเร้าถึงขีดสุดส่วนขุนนางที่ถูกสำนักตรวจสอบจัดการอย่างสาหัสรวมทั้งผู้คนที่ตกอยู่ในอำนาจของฟ่านเสียนก็ต่างตั้งตารอคอยให้ฟ่านลั่วๆนั้นตกแต่งกับเฮ่อจงเว่ยแล้วจากนั้นก็รอดูสีหน้าอันผืดประอมของฟ่านเสียนนับตั้งแต่ฟ่านเสียนนั้นเข้าสู่มหานครก็พบกับความสำเร็จแล้วก็สร้างความกดดันแก่ผู้คนอย่างมากมายและไม่ว่าผู้ใดก็ต้องการเห็นฟ่านเสียนโกรธแค้นจนอับจนปัญญาแต่ที่เหนือความคาดหมายผู้คนเนี่ยนั่นก็คือฟ่านเสียนไม่ทำอะไรทั้งสิ้นทั้งไม่เข้าวังไปโต้เถียงกับฮ่องเต้และไม่ถีบประตูตึกตูฉาเอี้ยนเพื่อเข้าไปทุบตีเฮ่อจงเว่ยและสิ่งนี้ก็สร้างความประหลาดใจแก่ผู้คนในทั้งหมด หลังจากผ่านไปไม่กี่วันทั้งหมดค่อยล่วงรู้สาเหตุที่ฟ่านเสียนนั้นนิ่งเฉยที่แท้ฟ่านเสียนเตรียมรอดูเรื่องตลกขบขันในประการหนึ่งจิ้งอ๋องที่เป็นน้องชายของฮ่องเต้แต่ไม่ได้เข้าวังมาเป็นเวลา2 ปีแล้วจิ้งอ๋องก็เป็นเพียงคนสวนเพาะต้นกล้าแต่ยามนี้จิ้งอ๋องกลับเดินทางเข้าวังยามวิกาลแล้วก็เปิดฉากทะเลาะกับฮ่องเต้ในรอบหนึ่งและจากคำบอกเล่าของขันทีในวังจิ้งอ๋องถึงกับขว้างแจกันเครื่องเคลือบในห้องทรงพระอักษรแตกไปหลายใบสุดท้ายจิ้งอ๋องได้สะบัดหน้าออกจากวังแล้วก็จากไปในวัยเด็กจิ้งอ๋องไม่เคยต่อยตีชนะฮ่องเต้ดูท่าแล้วการวิวาทในครั้งนี้จิ้งอ๋องคงไม่ชนะเหมือนเดิมแต่วันรุ่งขึ้นจิ้งอ๋องบุกไปที่ตึกตูฉาเอี้ยนแล้วก็ด่าทอเฮ่อจงเว่ยอย่างไม่ไว้หน้าแล้วก็ด่าทอเฮ่อจงเว่ยจนหน้าเปลี่ยนสีส่วนเฮ่อจงเว่ยนั้นได้แต่ผงกศีรษะรับอย่างเดียวจิ้งอ๋องมีศักดิ์ฐานะที่สูงส่งไม่ว่าตึกไท่ฉางซื่อหรือราชสำนักฝ่ายใน ล้วนไม่กล้าควบคุมจิ้งอ๋องในตอนนี้ทั้งหมดค่อยนึกออกว่าเมื่อ3 ปีก่อนดูเหมือนในวังมีราชโองการให้ฟ้าลั่วแต่งงานกับหลี่หงเฉิงซึ่งเป็นซื่อจือของจิ้งอ๋องดังนั้นผู้ที่ตะเตรียมชมดูเรื่องราวสนุกสนานต่างพากันปิดปากลงเนื่องเพราะกลัวจิ้งอ๋องมาอาละวาดถึงบ้านสำหรับกับฟ่านเสียนเมื่อจิ้งอ๋องนั้นออกศึกก็สามารถยันไว้ได้ทั้งหมดฮ่องเต้เตรียมพระราชทานสมรสวุ่นวายฟ่านเสียนจึงผลักดันให้จิ้งอ๋องไปต่อกรกับฮ่องเต้ส่วนฮ่องเต้นั้นทรงทราบว่านี่เป็นฝีมือของฟ่านเสียนแต่พระองค์ก็ไม่มีวิธีจัดการกับจิ้งอ๋องฮ่องเต้ได้แต่ให้ราชสำนักฝ่ายในร่างราชโองการไปตำหนิติเตียนจิ้งอ๋องแต่ในสายตาของจิ้งอ๋องหลี่หงเฉิงที่เป็นบุตรชายของตนเองอยู่ที่เมืองติ้งโจวแล้วก็รอคอยฟ้าลั่วๆมา3 ปีฮ่องเต้กับยกฟ้าลั่วๆให้กับเฮ่อจงเว่ยนี่ถือเป็นการเลื่อยขาเก้าอี้กันชัดๆส่วนฟ่านเสียนในตอนนี้ก็ชมดูเรื่องสนุกสนานอยู่ที่บ้านตราบใดที่ราชโองการสมรสพระราชทานเนี่ยยังมาไม่ถึงฟ่านเสียก็ยังมีเวลาชมดูส่วนจิ้งอ๋องแม้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับข้อราชการบ้านเมืองแต่โดยตำแหน่งแล้วฮ่องเต้ย่อมต้องคำนึงถึงน้ำใจฉันพี่ชายน้องชายหลังจากนั้นในมหานครก็คืนสู่ความสงบเฮ่อจงเว่ยไม่ได้แสดงท่าทีอันใดส่วนฟ่านเสียก็ได้รับข่าวสารจากในวังว่าฮ่องเต้รับสั่งถึงเรื่องนี้ต่อเฮ่อจงเว่ยแล้วเรื่องนี้ก็สร้างความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เฮ่อจงเว่ยการแต่งงานของฟ้าลั่วแม้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างแต่ก็ไม่กระทบถึงการบริหารราชการแผ่นดินปัญหานั้นอยู่ที่เบื้องหลังของงานมงคลซึ่งเป็นการประลองกำลังระหว่างฟ่านเสียนกับฮ่องเต้ฮ่องเต้นั้นลองกดดันฟ่านเสียนดูแต่ก็คาดไม่ถึงว่าจิงอ๋องนั้นจะออกโรงแทนหลังจากเข้าสู่ฤดูหนาวหวังสือสลางที่พักรักษาตัวที่เมืองชิงโจวกับเยี่ยลิงเอ๋อได้กลับมาถึงมหานครแล้วเนื่องจากองค์ชายรองกินยาพิษฆ่าตัวตายดังนั้นเยี่ยลิงเอ๋อยังมีความขุ่นข้องหมองใจต่อเย่ฉงเยี่ยลิงเอ๋อเพียงส่งจดหมายถึงตระกูลเยี่ยในฉบับหนึ่งแล้วจากนั้นเยี่ยลิงเอ๋อก็มาพักยังตึกตระกูลฟ่านแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนหลินวันเอ๋อส่วนฟ่านเสียนนั้นได้เดินทางไปยังที่ทำการมนตรีแห่งรัฐแล้วก็บอกต่อเย่ฉงในคำหนึ่งส่วนเย่ฉงพอฟังคำของฟ่านเสียนก็ทอดถอนหายใจยาวๆและจากนั้นเย่ฉงได้ตบไหล่ของฟ่านเสียนในครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาอีกส่วนเย่ฉงพอฟังคำว่าบุตรีพักที่ตึกตระกูลฟ่านย่อมไม่มีปัญหาอันใดแต่เมื่อนึกถึงเรื่องการแต่งงานของฟ่านลั่วเย่ฉงก็อดสอบถามดูไม่ได้เย่ฉงเป็นขุนนางเจิ้งซื่อของมนตรีแห่งรัฐเย่ฉงนั้นไม่เข้าใจว่าฮ่องเต้ใหญ่ต้องหักหน้าฟ่านเสียนและก็ไม่เข้าใจว่าฟ่านเสียนใหญ่ต้องแข็งข้อและในสายตาของเย่ฉงเห็นว่าไต้เท้าเฮ่อเข้าสู่สำนักจงสู้เซิงแล้วแล้วก็ถือว่าคู่ควรกับฟ่านลั่วๆแล้วขอเพียงฟ่านเสียนในผงกศีรษะจิ้งอ๋องก็ไม่มีเหตุผลที่อาละวาดอีกดูเหมือนว่าทุกคนนั้นล่วงรู้ความยืนการของฮ่องเต้แล้วก็มองข้ามความยืนการของฟ่านเสียนและเรื่องที่ฟ่านเสียนไม่คิดกระทำก็ไม่มีผู้ใดบีบบังคับฟ่านเสียนได้รวมทั้งฮ่องเต้ด้วยฟ่านเสียนไม่ได้อธิบายต่อเย่ฉงฟ่านเสียนเพียงหัวเราะเบาๆแล้วจากนั้นก็ออกจากตึกที่ทำการของมนตรีแห่งรัฐแต่ฟ่านเสียนนั้นไม่ได้กลับบ้านฟ่านเสียนโดยสารรถม้าแล้วก็มุ่งหน้าไปยังสถานศึกษาไทเสียยี่ลิงเอ๋อกับหวังสือสลางเมื่อกลับถึงมหานครหลี่หงเฉิงย่อมกลับมาด้วยเมื่อจิ้งอ๋องลั่นกองรบแล้วหลี่หงเฉิงย่อมต้องออกศึกเพื่อจุดไฟเผาอีกแรงหนึ่งในตอนนี้ฟ่านเสียนขึ้นมายังเหลาสุราซึ่งอยู่ห่างจากร้านหนังสือนั้นไม่ไกลนักแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็สั่งอาหารหลายอย่างทางหนึ่งนั้นรับประทานส่วนอีกทางหนึ่งนั้นมองไปทางร้านหนังสือมิแสวงหา ส่วนฝั่งตรงข้ามของร้านหนังสือเป็นสถานพยาบาลลดช่องว่างชื่อนี้เป็นฟ่านเสียนตั้งขึ้นเองส่วนผู้ดูแลสถานพยาบาลคือฟ่านลั่วๆหลังจากเปิดสถานพยาบาลไม่นานสถานพยาบาลแห่งนี้ก็มีชื่อเลื่องลือไปทั่วมหานครในตอนนี้ฟ่านเสียนได้หยีตามองดูแล้วฟ่านเสียนนั้นก็พบว่ามีขุนนางใบหน้าค่อนข้างค้ำผู้หนึ่งซึ่งขุนนางผู้นั้นไม่ใช่เฮ่อจงเว่ยและระหว่างนี้เฮ่อจงเว่ยพอเลิกงานก็จะแวะมาทักทายฟ่านลั่วๆที่สถานพยาบาลแล้วจากนั้นจึงค่อยกลับบ้านบุรุษสตรีในรัฐชิ่งไม่ได้เข้มงวดเท่ากับแคว้นเป่ยฉีบวกกับฟ่านลั่วๆเปิดสถานพยาบาลรักษาคนไข้ย่อมไม่มีข้อห้ามอันใดเมื่อเฮ่อจงเว่ยนั้นมาทักทายตามมารยาทไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจห้ามปรามได้ฟ่านเสียนั้นสายตาแหลมคมแล้วก็เห็นได้ชัดว่าระหว่างที่ลั่วๆตรวจคนไข้ก็พูดคุยกับเฮ่อจงเว่ยอยู่หลายคำประการนี้ทำให้ฟ่านเสียนไม่รู้สึกเหนือความคาดหมายเนื่องเพราะเมื่อ5 ปีก่อนที่เรือนอี้สือจีฟ่านเสียนทราบว่าลั่วๆรู้จักกับเฮ่อจงเว่ยในตอนนี้ฟ่านเสียนลอบทอดถอนหายใจแล้วก็หวนนึกถึงความเปลี่ยนแปลงของบุคคลในมหานครฟ่านเสียนเองก็อดเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดขึ้นมาไม่ได้ตอนนั้นเฮ่อจงเว่ยมีท่าทีหยิ่งยโสแล้วก็หน้าดำราวกับหมึกแต่ตอนนี้คาดไม่ถึงเฮ่อจงเว่ยลบภาพจำเก่าๆทิ้งไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสุขุมหนักแน่นแล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวยามนั้นปรากฏม้าตัวหนึ่งควบขับเข้ามาตามท้องถนนส่วนฟ่านเสียนนั้นต้องวางถ้วยสุราลงแล้วก็หยีตายิ้มออกมาฟ่านเสียนนั้นครุ่นคิดว่ากองหนุนของตนเองนั้นมาถึงแล้วซื่อจือเขาจิ้งอ๋องหลี่หงเฉิงได้กลับมานครมารายงานตัวแล้วแล้วหลี่หงเฉิงก็เพิ่งออกจากวังแล้วก็ยังไม่กลับบ้านหลี่หงเฉิงยังไม่ถอดชุดเกราะออกอีกทั้งไม่นำทหารคนสนิทมาฟ่านเสียนนั้นเห็นหลี่หงเฉิงลงจากหลังม้าแล้วก็ไปทักทายเฮ่อจงเว่ยจากนั้นสนทนากับฟ่านลั่วๆเนื่องเพราะอยู่ห่างไกลฟ่านเสียนจึงไม่ได้ยินคำสนทนาเหล่านั้นแต่ฟ่านเสียนนั้นก็ดูออกว่าลั่วลั่วมีสีหน้าที่ยินดีเมื่อได้พบกับคนรู้จักแต่หลังจากนั้นไม่ทราบว่าหลี่หงเฉิงได้กล่าวอันใดกลับเกิดการโต้เถียงกับลั่วลั่วส่วนฟ่านเสียนพอเห็นดังนั้นก็มาเกิดความตึงเครียดขึ้นมาฟ่านเสียนล่วงรู้นิสัยใจคอของฟ่านลั่วลั่วแล้วก็รู้ว่าลั่วลั่วนั้นเป็นคนฉลาดหลักแหลมในตอนนี้ฟ่านเสียนครุ่นคิดว่าหรือว่าหัวสุกรของหลี่หงเฉิงกล่าววาจาระคายหูลั่วลั่วแล้วก็ล่วงเกินลั่วลั่วเนี่ยขึ้นมาแต่ยามนั้นเฮ่อจงเว่ยคล้ายกับคิดเข้าไปไกล่เกลี่ยแต่หลี่หงเฉิงไม่สนใจเฮ่อจงเว่ยหลังจากนั้นหลี่หงเฉิงได้สั่งให้บ่าวไพร่ตระกูลฟ่านปิดสถานพยาบาลสุดท้ายหลี่หงเฉิงกุมตัวฟ่านลั่วลั่วขึ้นม้าไปแล้วหลี่หงเฉิงก็ควบขับไปทางตึกตระกูลฟ่านแต่สีหน้าของฟ่านเสียนในตอนนี้ก็แปรเปลี่ยนจนปั้นยากฟ่านเสียนนั้นครุ่นคิดว่าเมื่อหลายปีก่อนเด็กน้อยหงเฉิงยังจัดชุมนุมกวีแล้วก็ประพฤติตนอย่างสุภาพแต่หลังจากที่สู้รบที่เขตติ้งโจว3 ปีหลี่หงเฉิงก็กลายเป็นดุร้ายป่าเถื่อนขึ้นมาในตอนนี้ฟ่านเสียนระงับสติแล้วก็กลับคืนสู่ความสงบฟ่านเสียนนั้นครุ่นคิดว่าหงเฉิงคงทราบข่าวในระหว่างทางจึงโกรธแค้นจนแทบคลุ้มคลั่งสุดท้ายเลยแสดงออกอย่างป่าเถื่อนเช่นนี้และหากว่าฟ่านเสียนต้องการเลือกน้องเขยหลี่หงเฉิงตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้วแล้วก็ไม่มีนางบำเรออยู่ข้างกายแน่นอนว่าย่อมประเสริฐเลิศกว่าเฮ่อจงเว่ยเนี่ยมากนักเมื่อนึกถึงตอนนี้แล้วฟ่านเสียก็สั่งให้มู่ฟงเอ๋อไปเชิญเฮ่อจงเว่ยเนี่ยมาสนทนาด้วยกันและไม่นานให้หลังเฮ่อจงเว่ยได้มาแล้วแล้วเฮ่อจงเว่ยก็นั่งลงที่ด้านตรงข้ามของฟ่านเสียนฟ่านเสียนยกตะเกียบขึ้นแล้วก็กล่าวว่า รับประทาน ส่วนเฮ่อจงเว่ยนั้นก็ไม่ทราบว่าฟ่านเสียนเรียกมาด้วยเหตุผลอันใดเฮ่อจงเว่ยไม่เกรงกลัวฟ่านเสียนหลังจากที่เริ่มรับประทานอาหารเฮ่อจงเว่ยได้กินอย่างต่อเนื่องส่วนฟ่านเสียนไม่เห็นเช่นนั้นในใจก็นึกชมชอบต่อเฮ่อจงเว่ยในหลายส่วนฟ่านเสียนนั้นเห็นว่าภายใต้สายตาที่ตนเองนั้นจับจ้องมองดูน้อยคนที่จะสามารถทำตัวเป็นปกติเช่นนี้โดยเฉพาะคนผู้นี้ที่ทราบแน่แก่ใจว่าฟ่านเสียนตั้งข้อรังเกียจแก่มันหลังจากที่ดื่มกินฟ่านเสียนก็ได้กล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าหลายวันนี้ใต้เท้าเฮ่อมาดูแลสถานพยาบาลข้าเป็นพี่ชายต้องกล่าวขอบคุณสักคำส่วนเฮ่อจงเว่ยได้ฝืนยิ้มแล้วก็กล่าวว่าท่านเจ้าพระยาเกรงใจไปแล้วส่วนฟ่านเสียนก็ได้กล่าวขึ้นว่าท่านก็เห็นเหตุการณ์เมื่อก่อนหน้านี้ทั้งสมควรทราบว่าวังเจ้าจิ้งอ๋องมีท่าทีอย่างไรเฮ่อจงเว่ยพอฟังดังนั้นก็ระงับสติแล้วก็กล่าวอย่างช้าๆว่าท่านเจ้าพระยามีฝีมืออันยอดเยี่ยมส่วนฟ่านเสียนก็ได้กล่าวว่านี่ไม่เกี่ยวข้องกับฝีมือฟ่านเสียนจับจ้องมองดูเฮ่อจงเว่ยแล้วก็กล่าวว่าที่ผ่านมาไม่มีโอกาสพูดคุยกับท่านวันนี้ยากนักที่สบโอกาสเหมาะข้าขอบอกกล่าวตรงๆว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ท่านเลิกล้มความตั้งใจเถอะเฮ่อจงเว่ยพอฟังดังนั้นก็บังเกิดใจสั่นสะท้านขึ้นมาชั่วครู่เฮ่อจงเว่ยจึงกล่าวอย่างนอบน้อมว่าท่านเจ้าพญาจงเว่ยสำนึกตัวว่าฟ่านเสียนนั้นพอฟังก็แกล้งทำเป็นหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วจากนั้นฟ่านเสียนก็ได้กล่าวว่าข้าไม่มีความเห็นแต่ทางวังเจ้าจิ้งอ๋องเกิดความเห็นโต้แย้งเฮ่อจงเว่ยนั้นพอฟังก็มีความสงบแล้วก็เยือกเย็นส่วนดวงตาของเฮ่อจงเว่ยนั้นก็ทอแววยืนการแล้วก็กล่าวว่าแต่ครั้งก่อนในวังจัดสมรสพระราชทานแก่ซื่อจือของจิ้งอ๋องแต่แล้วก็ถูกท่านเจ้าพญาได้ยันกลับไปฟ่านเสียนมาฟังดังนั้นก็กล่าวว่าน้ำมาใช้ดินกลบราชองค์การมาจุดไฟเผาข้ายันกลับไปครั้งหนึ่งก็สามารถยันกลับไปเป็นครั้งที่สองได้ฟ่านเสียนนั้นกล่าววาจาทรยศเนรคุณแต่ก็พานบอกต่อเฮ่อจงเว่ยเพราะถือดีว่าอีกฝ่ายไม่กล้าฟ้องร้องต่อฮ่องเต้ยามนั้นฟ่านเสียนได้กล่าวว่าอย่าได้เข้าใจว่าฝ่าบาทรับสั่งอันใดต่อท่านท่านก็สามารถละเมอเพ้อฝันหรือใต้เท้าเฮ่อเข้าใจว่าเมื่อประจบประแจงรั่วๆก็สามารถอ้อมผ่านเราผู้เป็นพี่ชายไปได้และจากนั้นฟ่านเสียนก็กล่าวเตือนสติของเฮ่อจงเว่ยอีกว่าท่านก็ทราบว่าข้าในรังเกียจท่านดังนั้นไม่ใส่ใจว่าล่วงเกินข้ากี่ครั้งแต่ข้าขอเตือนท่านการล่วงเกินเนี่ยต้องมีขอบเขตหากล่วงเกินอย่างสาหัสข้าจะถือมีดหั่นผักเนี่ยไปหาท่านแล้วเราก็ต้องไปติดตามต่อไปครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้เราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับแล้วในตอนนี้ครับเรามีช่องหนึ่งนั่นคือช่องเล่าหนังแหลกนั่นเองก็เป็นการเล่าเรื่องหนังไทยหนังจีนหนังฝรั่งถ้ายังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามมันครับแต่ถ้าใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วม donate กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ